คนดูพร้อม
พร้อมแล้ว
สองสองพร้อม
แม้มีคนสวยเข้ามากี่คน ฉันไม่เคยสนเลย
ไม่เปิดคลิปอ่ะ
ก็นี่เขาจะให้ตัวเปิดไม่ใช่เหรอ
กูนอนตั้งนานเกือบหลับอยู่แล้ว สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ครับผม หลังจากที่พี่ยิ้มได้ไปโพสต์ไว้ใน Facebook นะครับ ขึ้นเรื่องนี้เลย อ่ะตัวเล็กๆด้วยตัวเล็กๆที่ว่าจะเอารถอะไรลงบ่อพ่อระหว่างคาริเบียนและอีแดงสะอื้นตัวนี้ได้ข้อสรุปบอกว่าตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณ ห้าสิบจุดหนึ่งจุดสอง กับ สี่สิบเก้าจุดแปดจุดเก้า อ่ะห่างกันนิดเดียวพี่ยิ้มก็เลยตัดสินใจแทนเลยแล้วกันว่าวันนี้จะลองเอาอีแดงลงบ่อพ่อให้ดู เออดูว่ามันจะไปได้ถึงไหนนะครับทุกคนแต่ทีนี้คาริเบียนอ่ะเราเคยทำลงไปแล้วถูกป่ะเราเคยลงไปท้ายบ่อตรงนู้นแล้ว
อุ้ยแต่มันลงไม่โหดเหมือนอันนู้นนะ
มันลงไม่โหดแต่ยังไงพี่เบียนก็ขึ้นได้ไง
คาริเบียนมันเป็นขับสี่อยู่แล้วไงมัน
เอ อ
มันยังลงได้ขึ้นได้อยู่แล้วแต่คันนี้มันเตี้ยนะตัว
ใช่ นี่รถเก๋งดูว่ามันจะจมน้ำขนาดไหนวะ
หัวหัวปักขี้เลนอะ
หัวปากเดี๋ยวพี่ยิ้มจะขับคูดลงไปเลยลงตุ้มเลย
ทำทำไม คุณจะทำทำไม
สนองนี้ตัวเองแล้วก็สนองความใคร่ของน้องๆด้วยที่เรียกร้องมาว่าอยากให้เอารถลงบ่อพ่อซะหน่อย
ต้องการอะไรวะ
เออพวกมึงต้องการอะไรวะ ฮะมึงต้องการให้เห็นความชิบหาย
ต้องการอะไร เออ
ต้องการอะไรที่แบบคนธรรมดาเขาไม่ทำกันยูทูบเบอร์คนอื่นเขาไม่ทำก็ให้กูทำเออ
ก็ใช่ไงน้องทำไม่ได้ไงเขาอยากจะให้เออพี่ยิ้มทำให้ดู
ใช่ ถูกต้องเดี๋ยวพี่ยิ้มรับจบเองนะครับทุกคน
คลิปที่แล้วว่าเข้าใจนะตัวอยากลองคาริเบียนไงขับ่สี่ออฟโรดอย่างงี้มันต้องบู๊
อา ถูกต้องถูกต้อง
แต่อันเนี้ยมันเป็นรถซิ่งไม่ใช่เหรอ
ยังไงวันนี้ต้องใช้สองคันอยู่แล้วใช่นี่รถซิ่ง
แล้วมันจะไปซิ่งในบ่อได้ไงอะ
อ่ะเดี๋ยวเราดูว่ามันจะมุดได้แค่ไหนละกันเออ
เอาลงไปเลยทั้งคันแล้วก็ลองซิ่งปอนได้ปะ
ลงเลย แล้วถ้ามันติดปุ๊บเราก็บอกพ่อให้พ่อมาเราก็บอกว่าพ่อรถมันไหลตกบ่อเออให้พ่อช่วยเอาขึ้น
มึงใจเป็นร้อยแล้วล่ะ
อืมฟุนฟุน
พอพอ
พอ พอแล้วพอแล้ว
พอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวโดนข้างบ้านด่า
โอ้ตูดออกไหม
โอ้โห
ขวางเลยว่ะ โคตรเก่งเลยอ่ะนักดริฟต์มือหนึ่งของประเทศไทยอ่ะ
เอออย่าพึ่งดิอย่าพึ่งอย่าไปไหน
ผลบ่าผลใช่ไหม
อย่าพึ่งตัวจะลงอะไรอย่าพึ่ง
ตัดเกือบตกเมื่อกี้
ยังไม่ทันตั้งกล้องเลยจะไปซะแล้ว
มันไหลลงไปเกือบตกอ่ะเหี้ยใจหายแวบเลยนึกว่าจะไม่ขึ้นจะแล้วสัตว์
ตัวไปเปลี่ยนเสื้อก่อนเถอะ
ยัง ไม่เปลี่ยนต้องตัวนี้อย่าลืมนะครับน้องๆคอลเลกชันนี้จะเลิกเลิกผลิตแล้วนะเพราะว่าขายไม่ดีกูเลยไม่ทำแล้ว
ใกล้หมดแล้ว เลิกผลิตแล้ว บอกเลยว่าตอนนี้เหลือแค่
มันมันเขาเรียกว่าเป็น rare item limited edition ทำ
ผลิตมาแค่สองร้อยตัวเท่านั้น
สองร้อยตัวพอเลิกเราไม่ได้ขายเอารวยหรอกกูขายรวยไม่ได้อยู่แล้ว
ใครอยากจะสะสมเอาไว้รีบนะคะ
สะสมก็รีบเลยนะครับน้องๆพร้อมแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ยังติดกล้องหน้ารถนะตรงนี้หนึ่งตัวตัวไปยืนฝั่งนู้นนะแล้วเดี๋ยวเขาขับขวดเลยนะแล้วเดี๋ยวดู
อ่า อ่า ตรงนี้ตัวหนึ่งมีข้างๆตัวหนึ่ง
ข้างๆด้วยเหรอได้เลยจัดให้โอเคเดี๋ยวขอเซตฉากก่อนนะทุกคนนะ
ไปเอากล้องมา
อ่า
โอเคทุกคนตอนนี้นะคะเดี๋ยวพี่โบจะให้ทุกคนดูบ่อนะคะนี่วันนี้น้ำไม่ค่อยเยอะด้วยเหมือนเป็นใจมากเลยบ่อเนี้ยแต่บอกเลยว่าบ่อเนี้ยหูลึกนะดูดิ เนี่ย บ่อมันลึกประมาณสามเมตรอะสองสามเมตรได้เลยทุกคนแล้วข้างล่างมันเป็นโคลนโคลนแบบใครไม่รู้นะไปดูช่อง boyoshi ข้างล่างมันจะเป็นโคลนแบบเหยียบเข้าไปนี่จมครึ่งแข้งอะเออเดี๋ยวรู้กันว่าวันเนี้ยจะปักหัวหรือเปล่าแล้วเครื่องมันจะไม่พังเหรอแล้วเครื่องมันจะไม่พังเหรอ
เอางี้ดีกว่ามาลุ้นกันว่า พังดิ
เอ้า
ก็ซ่อมดิพังก็ซ่อม
แล้ว ทำทำไมอะ
มาลุ้นกันดีกว่าว่าหัวพี่ยิ้มจะแตกพร้อมพ่อตีหรือว่าจะแตกเพราะหัวโขกรถ
อ่า
เอาละเอาละโอเคตรงนี้สวยครับตรงนี้สวย
โอเคไหม กล้องหนึ่ง
นี่กล้องหนึ่งกล้องสองกล้องหนึ่งกล้องสองอ่ะดูไว้ดูไว้อ่ะตัดต่อให้ได้ด้วยกล้องหนึ่งอยู่นี้อ่ะตัดเข้าไปกล้องสองอยู่นี้อ่ะอ่ะปั๊บไปปั๊บมาอ่ะต้องตัดให้ได้นะไอ้สัตว์ <laughs> เหมือนกูแกล้งคนตัดอ่ะ
คนดูพร้อม
พร้อมแล้ว
กล้องสองพร้อม พร้อม
โอ้
ไอ้สัตว์กล้องจะหล่นไหมอ่ะ
お前はもう死んでいる。
น้ำเข้า
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม
พังแล้ว
แค่นี้ แค่นี้ น้ำเข้าไหมเปิดฝาโปงนี่เฮ้ยฝานิ่นฝานิ่นฝานิ่น
ไม่เลย ไหน
ฝานิ่นเฮียฝานิ่นเฮ้ยเปิดฝาโปงยิบลงไปเปิดฝาโปงไม่เป็นไรแม่นางเราขอแล้วขึ้นได้ขึ้นได้
ไหนอะ ทำทำไมเนี่ยทำทำไมเนี่ย
ผมเปิดเปิดฝาโปง
โกโปโกโป โกโป
ขอแม่นางแล้วไม่เป็นไรแม่นางบอกเต็มที่เลยพวกมึง
เดี๋ยว
เร็ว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 เดี๋ยวพัง
น้ำเข้าอ่ะน้ำเข้าอ่ะ
ไม่เข้าล็อก
เปิดดิเปิดดิเปิดดิ เนี่ย
ทำทำไมวะเนี่ย
เร็วเร็วเร็ว
เข้าอ่ะ
โอ้
โอ้
ไม่เข้า ไม่เข้าเลย
ไม่เข้าไม่เข้า
ไอ้เหี้ย
ไม่เข้าเลย
เปิดฝาโปงไหม
มาโยโย
พังปะเนี่ย
มาอย่างนี้มาอย่างนี้มาอย่างนี้
พังปะเนี่ย
มานี่มานี่โอ้ย
ไหนไหนไหน
รถกูยังไม่ได้ลิฟต์เลย
โอ้
ไอ้
กระจาย
หมดเลยอ่ะไปตามพ่อดิป่ะ
พังปะเนี่ย
ทุกคน
ไปตามพ่อกัน
โปรเจกต์ล้มหมดแล้วครับผม
ไปตามพ่อกัน
ไม่มีแล้ว
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ
พ่อ ทำตื่นเต้นนะทำตกใจนะ
เร็วเร็วเร็ว เออ
พ่อ
เร็ว
พ่อช่วยหน่อย รถตกบ่อ รถตกบ่อ มันไหลลงไป ถามโบสิ
โหเละ ปลาดิ้นกระเดวกระเดวเลยพ่อ
เข้าไปดูดิ ลงไป เอาไม่อยู่อะเข้าไปดูดิ
ขับแม่งไม่ได้แหกหูแหกตาแล้วกูเห็นมึงแล้ว
เกียร์มันค้างหรือว่าไง
เอออย่าเกียร์มัวเลยล่ะต้องมาช่วยลากขึ้นหน่อย
กูจะไปช่วยมึงได้ไงมันก็ลงไปเรียกไอ้นั่นมาเลยยกรถลากอ่ะ
เดี๋ยว เออทำไงดีอะให้พ่อมาดูหน่อยเฮ้ย
แม่งขับรถเหี้ยอะไรแม่ง เห็นแล้วเมื่อกี้ไปลองรถเนี่ย เอา
ดูพิชาติดิ หารถอยู่เลยอะ
อะไรเหี้ยนะเขาทำไมเขาลงไปนั่งงั้นน่ะ
มันจะจนเกินที่ใจจะทน
อะไรเหี้ยนะเขาทำไมเขาลงไปนั่งงั้นน่ะ
นี่มาตามรถดิ โอ้ย โอ้ยตีนเอาไม่ได้ เจ็บโอ้โห รอยอย่างนี้มันตามรถทำไมไม่รู้
พ่อช่วยช่วยเดี๋ยวพ่อลงพ่อพ่อลงไปขับหน่อย
โอ้โห
กูจะไปขับได้ยังไง
ยิ้มจะต้อง เอาเดี๋ยวประคองรถเดี๋ยวยิ้มจะต้องเอาวินมาลากขึ้นจะขึ้นมายังไม่รู้เลยเนี่ย
พ่อพ่อลงไปดูเลยนี่รถขึ้นได้ป่ะ
ตื่นตกใจหมดเลยอ่ะ
ขับต้นตีนอะไรของแม่ง
มันพูดลงไปเลยอ่ะดี
ก็รถมันแรงอะกูบอกแล้วว่ารถมันแรง
ดูนี่ดูนี่
จะไปทำเหี้ยอะไรมาล้อเลอะดูดิเนี่ย
ดูนี่ดูนี่
เออ
แล้วแล้วโต๊ะกูไปไหนเนี่ยลงไปด้วยเหรอ
ไม่ลงไม่ลงก็วันนั้นยังไม่ได้เอามาเก็บเลยโต๊ะอ่ะ
เอาใช่ใช่ไม่ลงเพิ่งจะยกไปเมื่อกี้
โดนโดนแล้วล่ะ
พังไหม
เพื่อจะแกล้งพ่อ
อ๋อ
ปล่อยไหลปุ๊ดไปรอบหนึ่งปล่อยไหลปุ๊ดไปรอบหนึ่ง เลย
เฮ้ยเฮ้ยเย็บ
ไปไป
รถไหล
แม่งลากเหี้ยอะไรมึงวะฮะ
กดกดกด
ไป
เอามึงกดทำไมอ่ะ
กดวิ่งกดวิ่งกดวิ่ง เอากดไว้กดไป มาเลยมาเลย
ไม่อยู่ไม่อยู่ขึ้นรถขึ้นขึ้นรถ
ไม่ได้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 
ลากขึ้นไปดิ
ไม่ทราบว่าคุณขับยังไงครับอันนี้คุณเมาใช่ไหมครับ
นี่นี่มึงอย่ามาทะลึ่งกับกูนะกูกูมาช่วยนะ
ไม่เหลืออะไรที่ถูกใจเธอเอาใจก็ทำให้เธอรำคาญ
แป๊บนึงแป๊บนึงลงมาช่วยแล้ว โอ้หน้าทิ่มเลยอ่ะ ออกไม่ได้นะเอาหน้าต่างมา ออกไม่ได้กระเทือน
พังหมดแล้ว
บอดี้บิด
เหี้ยอะไรแม่ง
พังหมดแล้ว
บอดี้บิด
โอ
ประตูป้ระตูก็เปิดไม่ได้
เออพ่อโอ้โหดูดิโอ้โหนี่ถ้าไม่ได้พ่อนะต้องขอบคุณพ่อจริงๆขึ้นจริงๆดูดิ
อ๋อถ้าไม่ได้พ่อนี่ไม่ขึ้น อ๋อ
โคตรเฟี้ยวอ่ะ
แม่งเอ้ย
นิดหน่อยที่ไม่พังพังบาสเลย
โอ้
นิดหน่อยนิดหน่อย
อ้วน
เม้นด้วย
นะ
ตัด
เรียบร้อย
ผมบอกให้หาอะไรอุดก่อน
นิดหน่อยนิดหน่อย
นี่หน่อยนี่อะไร
นิดหน่อยนิดหน่อย
ว่าแบตจำความเดิมไม่ได้แล้วเนี่ย
นิดหน่อยสงสัยจะต้องลากไปหน้าบ้านดูทรงแล้ว
หาเรื่องแม่งไม่เข้าท่าเลย
เนี่ยดูดิรถผมเพิ่งทำติดเพราะดูมันทำดิ
มันไหลมันไหลลงไปเองอะเนาะ
บอกแล้วให้ไป ให้ไปดิฟก่อนดิฟก่อน
มันไหลลงไปเองอะเนาะ
มึงเห็นห้องเครื่องมึงเป็นอินเดียกันหมดเลย
มางี้มา
สาบานเมื่อไหร่เราไปเอง
ฮะ
เล่ามาก่อน
เราจะสารภาพบาปกับพ่อเลยนะกันนะครับว่ารถไม่ได้ไหลนะพ่อยิ้มตรงใจขับพรวดไปเลยครับพ่อครับ
แล้วมันขับกันมาเหี้ยอะไรกันนะ ให้มันพังเหรอ
เฮ้ย
โอ้โหจะพูดไม่ถูก
อันสนุกอะครับพ่อเนี่ยแบบว่าบุ้งอย่างเงี้ยครับบุ้งเป็นโกโก้คันเลยครับพ่อ
แล้วมันพังหมดไหมเนี่ย
เป็นไงวินผมเจ๋งนะวินเจ๋งนะลากขึ้นด้วย
เจ๋ง ดีไม่ต้องไปนั่งจ้างเขาอีกเท่าไหร่สองพันกว่าบาท
โอ้ยโคตรเฉียบอะบอกเลย
แต่รถพังแล้วพ่อ
รถพังเครื่องพัง
ไม่เข้าท่าเลยไอ้เหี้ยเนี่ยแม่ง
เนี่ยบอกมันแล้วนี่
รถดีๆเมื่อกี้กูเห็นแล้วแม่งไปขับ
อ๋อ
ดิฟดิฟ
แล้วเสร็จก็ไปบอกกูว่า สัตว์แหมขับรถโลไอ้ขับรถตก
ไปเดี๋ยวขออนุญาตเอาคันนี้ไปล้างรถก่อนว่ามันไม่พังเดี๋ยวล้างก็เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูอีกทีหนึ่งไป
ไม่เชื่อหรอก หมดเกียร์ยังเดี๋ยวก็ลงไปอีกอ่ะ
หมดแล้วครับ เอาละครับทุกคนครับ
เฮ้ยแผงล้มเลยเหรอวะ
ล้มอยู่แล้วล้มอยู่แล้วเดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะว่าจะติดหรือเปล่าล้างเรียบร้อยแล้ว
แค่
กูว่าแตกแตก
อย่าว่าแต่แตกเลย
ทำไม
เงียบกิ๊บ
พังอะดิ เฮ้ย
อ้าวแบตหมด
เฮ้ย
แบตหมดไปเลย แบตเสียต้องลากออกไปนู่น
เฮ้ย
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
เทคนิครถจมน้ำนะถอดหัวเทียนออกให้หมด
กูว่าน้ำมันเข้าไปในกระบอกสูบแล้ว
เล่นเองต้องซ่อมเองได้ฮะ
แต่บางทีก็ไม่ต้องซ่อมให้มันเหนื่อยนะเอางานเอาเวลาทำอย่างอื่นดีกว่าแหละ
เพราะว่าเฮ้ยทำไมหัวเทียนมั่วเข็มมั่งไม่เข็มมั่ง
ก็เอาวิทาร่ามาใส่หัวนึงไงไปถอดวิทาร่ามาใส่เลยจะได้จมจบทีเดียว
อ๋อ แล้วของมันไปไหนอ่ะ อ่ะเราปิดคลิปไว้ในเพียงเท่านี้แล้วกันอยากรู้ความคืบหน้าก็ติดต่อ อี พี หน้าแล้วกันว่ามันจะมีชีวิตอยู่ไหม
ถ้าสมมติว่ามีคลิปรถดิฟในรถช่องพิชาแสดงว่ายังอยู่
ยังมีชีวิตอยู่โอเคชอบคลิปนี้นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อยากให้เอาอีแดงสะอื้นไปทำอะไรก็คอมเมนต์มาแล้วกันอ่ะ
ทำอะไรแล้วมันพังแล้ว
เออดูว่าจะมีชีวิตต่อไหมติดต่อตาม อี พี หน้าเลยไปละอื้อก่อน
ไม่ต้องชอบ